สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชม หวยภูไทพารวยนะคะ วันนี้ลงฮานอย เน้นไปที่ฮานอยพิเศษนะคะฮานอย ธรรมดาปกติ วิ่งรูดเก้า กับเจ็ดนะคะ เด่นที่เก้าก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า ตัวกันก็มีสามแปด หกเจ็ดนะคะ กลุ่ม วี ไอ พี ของเราก็มีเน้นๆให้นะคะ ตัวเจาะให้ตัวเลขจะลดน้อยลงนะคะ สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ทัก เฟซบุ๊ก ได้เลยนะคะ กุหลาบภูไทนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ